กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน กระผม Dream worker กับรายการ Cast Game ROV วันนี้มาในตัวละคร Maloch ไก่แดงแมนเชสเตอร์ มาครับ เจอกับพี่โรเบิร์ตสายแทงนะครับไม่ใช่โรเบิร์ตสายควัน ใส่ skill ลูกนี้ครับพี่โรเบิร์ตวิ่งแจนไปเลย พี่แวนมาต้องถอยกันก่อนนะครับ เอาพี่แวน แลกกันเหรอ โอ้ยโดนไป2 เม็ด เริ่มเกม รู้สึกว่าแกจะแรงอยู่ครับมาก่อน เข้าไปล้วงไม่ได้นะครับ ลงมาเลนล่าง โอ้พี่โรเบิร์ตอาศัยจังหวะเผลอ <coughs> เอา สุนงอคงก็มาโอ้ยโอ้ยโอ้ยถอยก่อนครับ เก็บ buff เลือด ใส่ skill โอ้โหครับเป็นชุดเลย โอ้ย ตีนเต็มไปหมด โอ้ยเรียบร้อยครับพี่ลิงวิ่งเพลิน โดนป้อมเก็บไป กลับบ้านมารีเลือดก่อนนะ ตั้งหลักตั้งลำ ใส่สเกล แหมตีมันเลยครับกับลูกจิ๊บ ว่างแล้วครับเลนนี้ หวดไปได้3 เม็ด <coughs> โอ้ย รู้สึกว่าพี่โรเบิร์ตกับมากังกาก็จะ tag team กันนะครับคู่นี้โอ้โห น่ากลัวจริงๆครับ เผลอแป๊บเดียวเลือดหมดไปครึ่งหลอด นี่ จะเอาป้อมเหรอ ไม่ได้ โอ้โหแวนโอ้ยรับไม่ได้ แวนลอยไปครับ เอาไหม เกิดมาสู้ครับ มีชีวิตอยู่ก็ต้องสู้ต่อไปโอ้ย โดนถังระเบิดอีกแล้ว มา ใส่ skill ค้างไว้เลย มาข้างกาครับ โอ้ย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 เตียวเซียนลงไปแล้ว เฮ้ย รู้สึกว่าคู่ต่อสู้ก็จะ มาเป็นทีมครับตอนนี้เอ้า พี่ลิงจั่วเข้าให้ครับพี่ลิงลงไปนอนอีกครั้ง กลับบ้านมารีเลือดกันก่อน เติมน้ำมันครับ ไปกันต่อ เลนกลางเลนล่าง มากลางๆครับพี่โรเบิร์ตอีกแล้วโอ้โห แป๊บเดียวครับเลือดจะหมดอีกแล้ว จะกลับบ้าน พี่แวน มาทำอะไรทางนี้อีกอะ โอ้ยกลัวแล้ว เรียบร้อยครับ โดนพี่แวนหลอยไปอีกแล้ว พี่แวนแกเป็นนักปราบปีศาจนะครับ เรามันสายปีศาจอยู่แล้ว เตียวเซียนครับ เตียวเซียนยืนเลนได้ดีมากครับ รอจังหวะนะโอ้ยพี่อะไรเนี่ยขี่ม้ามาด้วย นี่ รู้สึกว่าเลนล่างกำลัง มันครับโคดแขนด้วยมา อ๋อแวน เฮลซิ่งเหรอ ล้มเราไปกี่ครั้งแล้วโอ้ย ตีนเต็มเต็ม เอาไหมครับ ชีวิตยังไม่สิ้นดิ้นกันไปครับ เฮ้ยเลนล่างว่างแล้ว เรียบร้อยครับเก็บไปอีกหนึ่งป้อม นี่มาดันเลนต่อครับ อีรถเข็น นี่ เอาอยู่ ทำอะไร ไปไหนมา อุ้ยขี่ม้าด้วยโอ้ย มาเซ็กเทาเลยจ้ะ นี่ เรียบร้อยครับโอ้ยแต่ที่เหลือจะโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับพี่แวน โอ้ย รับไม่ได้ ตัดมาที่ฉากต่อไปกันเลยครับ หลังจากที่นอนไป30วินาทีคู่ต่อสู้ก็ถล่มป้อมเราไป2ป้อมแล้วครับตอนนี้ <coughs> ดันเลน ขี่รถเข็น เอาไป มาทำอะไร มา จะมาฟาร์มแถวนี้เหรอ นี่ เรียบร้อยครับ โอ้ย ได้จังหวะนี้ เอฟซูรากอน เรียบร้อยครับ ฝ่ายเราดูดีมากครับตอนนี้ <coughs> เริ่มจับกลุ่มกันได้นะครับ เห็นแวบๆโอ้พี่เวนมาทำอะไร วิ่งเจ๋นเลย เอา เรียบร้อยครับพี่เวน ดันเลนกันต่อ เอ๊ะจังหวะนี้ เลนว่างโอ้ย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 พี่งอคงมา นี่ บัตเตอร์ไฟเราโหดนะจ๊ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมากังกาครับกลับบ้านไม่ทันแล้ว เลนกลางครับตอนนี้กำลังนัว ลูกจิ๊บกำลังถล่มครับเรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งป้อม โอ้แล้วครับตอนนี้ อัดกันอีกแล้วมา3 ต่อ 2ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว โอ้ ดูดี เอ๊ะโรบอท โอ้ยเต็มเต็มเลยครับ ขว้างถังมาแม่นเหลือเกิน โอ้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 ยโอ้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 ยใส่ skill มาครับ ฮะ โอ้ย tag team คู่นี้ครับน่ากลัว มากังกาครับโรบอท แล้ว มากังกาเหรอ ไปไหน พื้นที่มันไม่ได้ครับจะเข้าไปล้วงลวดเราน่าจะไม่พอ เอาเลนบนลูกจิ๊บตีฝาวงล้อมไปแล้ว เรียบร้อยไปอีกหนึ่งป้อมครับ เลนกลางโอ้ เอาไว้ ตั้งหลักก่อนครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยคู่ต่อสู้ มาเป็นกลุ่มแล้วครับตอนนี้กระโดดไปแบบเท่เลย โอ้ มาไว้ลิง มาความอีกแล้ว มาสิ มาฟาร์มแถวนี้ไม่ได้ มันต้องเสียภาษีก่อนเรียบร้อยครับ พี่ลิงสายฟาร์ม อ้าวเรียบร้อยครับ เอลสุตีบ่อน้ำคู่ต่อสู้สำเร็จเอาชนะไปได้ครับ ก็จบกันไปสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ